วันนี้พี่อยากปรึกษาหมอเรื่องอะไรดีครับ
จะเข้ามาศึกษาเรื่องของฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์เพิ่มขนาดใช่ไหมกับขลิบเนาะ
กับขลิบ ใช่ใช่ครับ
อันเนี้ยที่หมอแนะนำก่อนก็คือเราขลิบนะครับ
ครับ
เราขลิบเพื่อไปต่อ
ครับ
เพื่อที่จะสามารถเติมฟิลเลอร์ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเคสที่มีหนังหุ้มปลายเยอะครับถ้าเราฉีดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไปกองตรงหนังหุ้มปลายซะเยอะอยู่ตรงลำนิดเดียว
ครับ อืม
อะไรเงี้ยเราก็ขลิบไอ้ตัวหนังส่วนเกินที่มันเยอะๆออกก่อนครับแล้วก็นัดเข้ามาฉีดอีกทีประมาณเดือนนึงการทำทั้งหมดก็จะเป็นการแบบแปะยาชาฉีดยาชาเฉพาะที่ไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องดมยาสลบอะไรโอเคแล้วใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับพี่
ประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเนาะเราก็ต้องดูข้อมูลศึกษาก่อนนะมันเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ศึกษา ใช่ครับ
สำหรับตัวขลิบเนี่ยเราให้งดโดนน้ำ1สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นโดนน้ำได้แล้วก็ตัวกลัดที่เป็นตัวโลหะนะครับ 2-3 อาทิตย์มันก็ค่อยๆทยอยหลุดไปยิ่งแผลแห้งตัวกลัดมันก็จะหลุดตามระยะเวลาที่กำหนดแต่ถ้าแผลมันชื้นไม่กล้าทำแผลตัวกลัดก็จะหลุดช้าหน่อย
ได้ครับ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ